สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปของบิวนะ กดด้านล่างได้เลยนะคะ กดที่ติดตามได้เลยนะ มาค่ะมาต่อกันที่จีนเช้าและบ่ายค่ะ วันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด มีใครรอจีนกันบ้างคะ ขยี้กันไปเลยนะ สาม และ ศูนย์ ค่ะ สาม และ ศูนย์ นะ สอง ตัวเจาะค่ะ เจาะไปเลย ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม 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 ห้า และ สาม เก้า ค่ะ สาม ตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยนะ สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สอง ตัวเจาะค่ะ ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เก้า สาม ตัวเจาะค่ะ เจาะไปเลย สาม ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน